ทุกคนครับผมไปเห็นคลิปหนึ่งใน TikTok นะครับเขาได้พูดเรื่องเกี่ยวกับ น้ำใจคนไทยที่ช่วยเหลือสปป.ลาวนะครับแล้วก็ได้พูดอีกว่า ถ้า สปป.ลาวเนี่ยหันมาคบกับ ประเทศไทยนะครับสปป.ลาวจะเป็นยังไงและจะเกิดอะไรขึ้น เขาได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งผมได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบผมก็เลยอยากจะนำมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ฟังกัน ด้วยนะครับ โอเคครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับพวกผม Narong Channel นะครับทุกคนครับมา ผมไปเห็นคลิปหนึ่งใน TikTok นะครับเขาได้พูดเกี่ยวกับ ประเทศลาวนะครับถ้า มาคบกับไทยเนี่ย ประเทศลาวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับการเปลี่ยนแปลงของประเทศลาวเนี่ยจะเกิดขึ้นไปในทางทิศไหนบ้างนะครับนี่เป็น ความคิดเห็นนะครับมุมมองนะครับ ของน่าจะเป็นคนไทยนะครับน่าจะเป็นคนไทยนะครับในช่อง TikTok ที่ชื่อว่าศักดานะครับยังไงก็ เขาได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย ก็ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเออน่าเอามาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ยได้ฟังกันดีกว่านะครับเพื่อ อ่า เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยมีมุมมองแล้วก็ความคิดยังไงนะครับเกี่ยวกับการที่ถ้าลาวเนี่ย หันมาคบกับไทยจริงๆนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ลาวเนี่ยก็เป็นเพื่อนบ้านของเราอยู่แล้วนะครับเรื่องคบไม่คบเนี่ย เราก็ยังไม่รู้หรอก นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็คือ ลาวกับไทยเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลาวกับไทยแต่หลังๆมาเนี่ยก็เริ่มมี บางคนเนี่ยก็ไปทางจีนเวียดนาม นะครับไปทางจีนเวียดนาม เขมร แบบนั้นโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเขามี มุมมองยังไงมีความคิดยังไงนะครับ ไปมาฟังกัน
ถ้าลาวหันมาคบกับไทยจะเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวลาวทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าลาวเนี่ยหันมาคบกับไทยจะส่งผลอย่างไรนะครับ
สวัสดีครับ
หลังจากหลายปีมานี้นะครับเราหัน ให้ความสนใจไปทางพี่เวียดนามและพี่จีนนะครับ เพราะผู้นำลาวหรือคนลาวรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเวียดนามเป็นพี่น้องกับลาวโดยสายเลือดถึงแม้จะพูดคนละภาษากันก็ตามนะครับ ฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ก็ยังเป็นพี่น้องกันนะครับ ต้องรักและสมานสามัคคีกัน ผู้นำลาวบอกอย่างนั้นนะครับ เพราะลาวกับ เวียดนามนะครับปกครองด้วยระบบเดียวกัน แต่หลายปีมานี้ก็ยังเห็นได้ชัดว่านะครับคบกับพี่เวียดและพี่จีนแล้วนะครับ ประเทศลาวเนี่ยก็ยังเป็นหนี้พี่จีนมหาศาลอยู่นะครับ ผมมีข้อเสนอว่านะครับ อยากให้ลองมาเปลี่ยนมาคบกับพี่ไทยดูนะครับนะฮะมาลองรักและสามัคคีกันเหมือนกับพี่จีนและพี่เวียดลองดูนะครับ ลองเปิดประเทศให้ทั้งสองประเทศลาวไทยเนี่ยให้ไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวก เปิดโอกาสให้นักลงทุนชาวไทยเนี่ยนะครับ ไปลงทุนที่สปปลาวเยอะๆนะครับ อย่างเช่นนะฮะ ให้ปตทไทยเนี่ยนะครับไปเปิดที่ลาวให้เซเว่นอ่าอีเลฟเว่นของไทยเนี่ยไปเปิดที่ลาว และให้โรงงานไทยเนี่ยไปตั้งที่ลาวนะครับ ถ้าทำได้อย่างนี้นะฮะก็จะทำให้คนลาวเนี่ยมีการมีงานทำนะครับ ไปสร้างอาชีพให้กับคนลาว พี่น้องลาวจะได้ไม่ต้องดิ้นรนเข้ามาทำงานที่ไทยอีกต่อไป ซึ่งผมคิดว่านะครับถ้าคนไทยไปอยู่ที่ไหนแล้ว คนไทยจะไม่เอาเปรียบคนลาวอย่างแน่นอนนะครับ มิตรภาพสองฝั่งโขงจะเกิดขึ้น เมื่อประชาชนคนลาวเนี่ยมีการมีงานทำมีรายได้นะครับ ประเทศลาวก็จะเก็บภาษีได้มากขึ้นนะครับ ก็จะมีเงินไปใช้หนี้พี่จีนได้นะครับ และไปสร้างถนนหนทางและสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานต่างๆนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าลาวกับไทยเนี่ยจะคุยกันเข้าใจง่ายกว่าพี่จีนกับพี่เวียดซะอีก เพราะภาษาใกล้เคียงกัน พูดคุยกันอย่างเข้าใจรู้เรื่องไม่ต้องใช้ล่ามแปลนะครับ ลองมาคบกับพี่ไทยดูครับสัก สิบยี่สิบ ปีนะ ผมคิดว่าประเทศลาวเนี่ยจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และเจริญขึ้นอย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าพี่น้องคนลาวกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รักคนไทยและประเทศไทยนะครับ แต่ด้วยระบบการปกครองที่ต่างกัน จึงอาจจะเป็นอุปสรรคบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ถ้าผู้นำประเทศลาวมีทัศนคติที่ดีและรักประเทศของตนจึงเลือกในสิ่งที่ดีให้กับประชาชนคนในประเทศนะครับ พัฒนาขึ้นนะฮะให้อยู่ดีกินดีทั่วหน้านะครับ เพราะในความรู้สึกนะครับ ไทยกับลาวคือพี่น้องในสายเลือดคือชาติพันธุ์เดียวกันที่ยากที่จะแบ่งแยกได้ทุกท่านว่าจริงไหมครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ทุกท่านว่าจริงตามที่พี่เขาได้พูด หรือเปล่านะครับทุกคน ก็มันก็จริงนะครับ เพราะว่าลาวกับไทยเนี่ยเขาสื่อสารกันง่ายนะครับ คนไทยเนี่ยก็ฟังลาว พอจะออกนะครับ ผมก็ฟังลาวออกอยู่นะ นะฟังลาวออกอยู่ อ่า คนลาวเนี่ยก็ฟังภาษาไทยเนี่ยออกนะครับ เพราะฉะนั้นการสื่อสารของไทยกับลาวเนี่ย มันง่ายมันง่ายต่อการสื่อสารมากๆนะครับ อย่างที่พี่เขาได้พูดนะอ่าลาวกับเวียดนามใช่ไหม สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง สื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับนี่เป็นความคิดเห็นนะครับมุมมองของพี่เขานะครับส่วนทุกคนเนี่ยมีความคิดยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคนเรามาฟังความคิดเห็นนะมุมมองของชาวโซเชียลกันดูนะครับว่า เขาได้มีมุมมองยังไงเนาะกับ ที่ลาวเนี่ย ถ้าลาวเนี่ยหันมาคบกับไทยนะครับเดี๋ยวเรามาฟัง ความคิดเห็นมุมมองของชาวโซเชียลกัน ความคิดเห็นนี้นะครับเขาบอกว่า ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเนาะ ดีที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะครับก็เขาบอกว่า ประชาชนลาวไทยเราไม่มีปัญหาแต่ระบบราชการไม่คบเราอืม อันนี้มันหมายความว่ายังไงนะครับ ก็ คนไทยกับคนลาวเนี่ย เขา ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับคบกันอยู่แล้วนะคบกันโดยปกติอยู่แล้วคนไทยกับคนลาวนะครับก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกัน เนาะแต่ว่า ระบบข้าราชการระบบของภาค นั่นดิเขาไม่คบเขาไม่คบกับพวกเรานะครับเพราะว่า คอมมิวนิสต์เนาะ เขาไม่ใช่ ประชาธิปไตยเหมือนเรา นะครับเขาเป็นระบบคอมมิวนิสต์ นะครับ ความคิดต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า ลาวไทยคือพี่น้องโดยสายเลือดเราทิ้งกันไม่ได้ขอให้รักกันไว้นานๆนะคะ คือเอาจริงๆอ่ะ มันก็เป็นอย่างที่พี่เขาพูดนั่นแหละครับลาวไทยเนี่ยคือพี่น้องกัน นะครับ คือพี่น้องกัน รักกันไว้ดีกว่า นะครับรักกันไว้ดีกว่า ทุกวันนี้ก็น่าจะไปทาง เวียดนามเพื่อนเลิฟ เวียดนามเพื่อนเลิฟความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่าทุกวันนี้ก็เหมือนประเทศเดียวกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ลาวกับไทยน่ะ ใช่ครับ ประเทศเดียวกัน ความคิดต่อมาเขาบอกว่าอย่าเลยต่างคนต่างอยู่นะดีแล้ว นี่เป็นความคิดเห็นนะครับมุมมองของอ่าของแต่ละคนนะครับทุกคน ความคิดต่อมานะครับบอกว่าแล้วแต่จะคบก็คบไม่คบก็ไม่คบอืมอันนี้ง่ายดีนะคบก็คบไม่คบก็ไม่คบแค่นั้นจบ ความคิดต่อมานะครับ คนลาวคนนี้นะครับ เขาบอกว่า อย่างไรก็ตามผู้คนในกองทัพของเขา ยินดีต้อนรับ อืมหมายความว่าไง คนลาวคนนี้นะ คนลาวคนนี้ เข้ามาแสดงความคิดเห็นของเขาบอกว่า ผมคนลาวเด้อ ผมเลือกไทยอืม ไงคนลาว เลือกไทย แล้วก็ คนลาวคนนี้ก็ มาบอกอีกว่า ยินดีรับไทยเป็น พี่น้องค่ะ นะ ความเห็นต่อมานะครับเขาบอกว่า ผมเป็นคนลาวครับแต่ผมรักคนไทยครับ ลาวไทยพี่น้องกันครับ ครับผม ยินดีต้อนรับพี่น้องคนลาวนะครับ ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่า ไทยอยากไทยอยากไปลงทุนอยู่แล้วแต่มันขัด กับระบบการปกครองและกฎระเบียบระหว่างประเทศก็ต่างกัน นะเข้าใจนะครับ ความคิดต่อมานะครับบอกว่า ขอเป็นเขยลาวเลยถ้ามาคบไทยนั่นแน่ ขอเป็นเขยลาวเลยเหรอ ความคิดต่อมานะครับ เขาบอกว่า พูดถูกยินดีครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้นำและการแก้กฎหมายของเรา ถูกต้องครับทุกคนพี่อ่ะพูดถูกนะ ถ้าลาวมาคบกับไทยอ่ะนะมันจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงลาวจะเป็นทางทิศไหนนะครับ พูดถูกนะครับอย่างที่เขาว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผู้นำ เนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับผู้นำนั่นแหละ ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่า สนับสนุนให้ลาวหันมาคบกับไทยครับ ไทย ไทยจะได้พาน้องลาวเจริญ ความคิดต่อมานะครับบอกว่า ผมคิดเหมือนกันครับเพราะผมถือว่าลาวไทยเราเป็นพี่น้องกันครับ ความคิดต่อมานะครับบอกว่า ไม่คบดีกว่าพี่ไทยไม่อยากมีภาระ ความคิดต่อมานะหนุ่มลาวคนนี้มาบอกว่าผมคนหนึ่งที่รักประเทศไทย ความคิดต่อมานะครับบอกว่า พูดถูกค่ะถ้าเป็นแบบนั้นคงดี ส่วนมากมีแต่คอมเมนต์คนลาวนะครับที่เข้ามาสนับสนุนนะครับให้ลาวเนี่ยมาคบกับไทย นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้นำนะเนาะ ประชาชนเนี่ยเขาคบกันอยู่แล้วแหละนะครับเขาไปมาไปมาสู่กันอยู่ ไปหมาว่าซั่น ความคิดต่อมาเขาบอกว่า เป็นความคิดที่ดีมากๆคนไทยกับลาวเป็นพี่น้องภาษามันเข้ากันได้ง่ายอืม เพราะว่าเวลาผมพูดอีสานนะกับเพื่อนคนลาวนะเขาฟังรู้เรื่องนะครับพูดกลางก็รู้เรื่อง นะ มันสื่อสารกันง่ายนะครับสื่อสารกันง่าย ความคิดต่อมานะครับเขาบอกว่าไทยลาวเป็นพี่น้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคิดต่อมานะคราวนี้เขาบอกว่า โอ้จริงเหรอ พี่เวียดกับลาวเขาคือพี่น้องกัน ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่า ดีมากค่ะ ข้อเสนอดีมากๆเลย น่ารักจัง อืม ข้อเสนอดีนะครับ ข้อเสนอดีนะ ก็อยากให้ลาวหันมาคบกับไทย นะครับ จะได้จับมือกันพากันเจริญนะครับ ความคิดต่อมานะครับ บอกว่าแต่ก่อนก็อยู่ด้วยกันมาเด้อ เป็น เกิดก็เคยไปเที่ยวเวียงจันทร์ อ่า เกตก็เคยไปเที่ยวเวียงจันทร์ เคยไปเมืองหลวงพระบางด้วย แต่ตอนนี้ไม่กล้าละ เพราะว่า กลัวกองหลอน ความคิดต่อมานะครับ บอกว่าแม่นแล้ว คอยอยากให้ ประเทศไทยไปตั้งโรงงานอยู่ลาว คือซีบอลำบากดอก นี่เป็นคอมเมนต์คนลาวนะครับ ความคิดต่อมานะครับ บอกว่า พี่คนนี้เว้าถึกมากครับ นับถือหลายเด้อ เฮารักประเทศลาว รักคนลาวครับ รักประเทศลาวเนี่ยก็ น่าคิด แต่ละรักคนลาวเนี่ย รักสาวลาวหรือเปล่าครับ <laughs> ความคิดต่อมานะครับ เขาบอกว่า คนลาวคนนี้เขาบอกว่า รักประเทศไทยมากๆเด้อ อยากให้ลาว มาคบกับไทยจริงๆ อืม คนมาฟังความคิดต่อมาเลยนะครับ คนลาวคนนี้เขาบอกว่า ตอนนี้ ทุกมุมมองของประเทศลาวเป็นของประเทศจีนหมดแล้ว ความคิดต่อมานะครับ ความเห็นของคนลาวนะครับ เขาบอกว่ารัฐบาลของเขาชอบเวียดนาม แต่คนของเขา แต่คนของอ่าลาวเนี่ย ประเทศลาวชอบ ชอบไทย แต่คนของเขาเนี่ยต้องทุกข์ทรมาน แต่คนไทย ที่ช่วยเหลือเรื่องนี้ รักไทยเสมอนะครับ ก็เหมือนกับว่ารัฐบาลของสปป.ลาวเนี่ยเขาชอบเวียดนามนะครับ แต่คนของสปป.ลาวเนี่ยชอบคนของไทย นะ ความคิดต่อมานะครับ คนลาวคนนี้นะเขาบอกว่า ลาวไทยเข้าใจภาษา เดียวกัน ไม่เหมาะที่จะไป เป็นเวียดนาม เลิกกับเวียดนามแล้วหันมาคบกับไทยดีกว่า ทุกคนก็คนลาวมาคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับ บอกว่าอยากจะ หันมาคบกับไทยมากกว่า นะครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า เวียดนามยึดลาวแล้วยากนักจะคืนความเป็นชนชาติเดียวกันคือไทยรบแพ้เวียดนามเวียดนามจึงปกครองเราจนถึงทุกวันนี้ อ่ะก็เป็นของเวียดนามต่อไปเนาะ ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่า แค่เพื่อนบ้านนี่คนไทยก็แบกหลัง หลังอานแล้วมีถ้าย้ายประเทศได้เหมือนย้ายบ้านเลยคงย้ายไปนานแล้ว ความคิดต่อมานะเขาบอกว่าคนลาวอยากจะคบกับไทยและอยากเป็นเหมือนไทยแต่รัฐลาวไม่ต้องการเพราะเขาปกครองคอมมิวนิสต์ เขาก็คบกับชาติที่ใช้ระบอบเดียวกัน เก็ตนะ เก็ตนะครับ นะ ที่ลาวกับไทยเนี่ย เลิกคบกันแล้วนะครับคงกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ ไทยกับลาว คนละระบบเลย เนาะ คนละระบบเลย คบกับเวียดนามเนี่ยดีสุดแล้ว นะ ผมยินออกมานะครับว่า ไทยเข้าไปไม่เกินสิบห้าปีลาวเจริญแน่ๆเพราะจำนวนประชากรไม่เยอะแต่ภาครัฐลาวไม่เอาไทย <laughs> ความจริงต่อมานะครับบอกว่า ใครไม่มีปัญหาแล้วแต่ใครจะคบกับใครเราไม่ห้ามไม่คบกับเราเราก็ไม่ว่านะคะอืม ความจริงต่อมานะครับว่าคนที่ลาวได้มาอยู่ไทยอพยพมาไทยแต่หลายๆปีผ่านมาปัจจุบันมีคนลาวที่ได้มีเชื้อชาติสัญชาติไทยอยู่หลายจังหวัดเลย เป็นไงครับทุกคน หลังจากที่ได้ฟังแล้วทุกคนรู้สึกยังไงนะครับ คือเอาจริงๆเนี่ย คนลาวเนี่ยก็คบกับคนไทยอยู่แล้ว ก็ขึ้นอยู่กับผู้นำ นะครับขึ้นอยู่กับผู้นำเนาะ เราพูดอะไรไม่ได้หรอกนะครับเพราะทุกวันเนี่ย คนลาวคนไทยก็คุยกันตลอด มีเพื่อนเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันคุยกันตลอดนั่นแหละนะครับอย่าไปอะไรมาก เนาะก็ ถึงผู้นำ จะไม่สนับสนุน นะครับแต่คนลาวคนไทยเนี่ย เขาสนับสนุนกันเอง นะครับเขาสนับสนุนกันเองนะครับโอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ